สวัสดีค่ะพบกับจิงกับเบลใน UK นะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินเบลฟาสต์นะคะ โอเคเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ก่อนไปสนามบินเราก็จะแวะหาอะไรทานกันก่อนนะคะ McDonald's
McDonald's or Nando's?
You say we don't have time.
Well, if we get there, we'll see what the queue is.
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะไปนันโดหรือแมคโดนัลด์ดีนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าคิวที่นันโดมันจะยาวหรือเปล่านะคะกลัวแบบไม่ทันขึ้นเครื่องนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ Smile please.
Yeah.
<laughs> เดี๋ยวอีกประมาณ
Huh?
8 นาทีนะคะ ก็จะถึงที่หมายแล้วนะคะ I said 8 minutes. Yeah.
About that, yeah.
Are you excited? สามีไม่ได้ไปนะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะว่าคิวเยอะหรือเปล่านะคะ แต่มองเข้าไปแล้วดูเหมือนจะคนเยอะนะ ตอนนี้เราอยู่กันในร้านแล้วนะคะ คิวก็ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็จะสั่ง
Nene, what drink do you want?
Fanta.
Fanta.
วันนี้
Ice, no ice?
With ice please. วันนี้ก็จะสั่งปีกไก่เหมือนเดิมนะคะ แต่เอา5ปีกก็พอนะคะ
What did he have last time? Was it Diet Coke?
Coke Zero.
What drink?
Who for?
What? You.
Who for? Just a fountain. I'll go back.
กำลังสั่งอาหารนะคะ วันนี้ก็จะสั่งเป็นไก่ 5 ชิ้นนะคะ นี้ไม่มีข้าว ก็เลยสั่งเป็น garlicbread แล้วก็ salad mix salad. What do you have? ไม่ตอบ กำลังเลื่อน
Hello.
สวัสดีครับ
How are you?
สบายดี
What am I doing? Sitting in Nando's.
Yeah. Go ahead.
Huh?
And then?
And then
No, and then.
<laughs>
Thank you.
อาหารมาแล้วนะคะ ปีกไก่ with extra hot sauce แล้วก็ขนมปังกระเทียม แล้วก็ salad นะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ ไปที่รถกันนะคะ ก็จะไปต่อกันที่สนามบิน ใกล้ถึง airport แล้วนะคะ
Long stay car park. No, I don't need that one.
This one is international or not?
Yeah.
ที่นี่มีสองสนามบินนะคะ ท้องถิ่นกับ international เรียกว่าอะไร บินระหว่างประเทศ
Parking. 30 minutes, it's going to be like an hour, £5. Boarding passes into the terminal building, Grace. So we'll see.
จ่ายตังค่าตรงนี้กันเรามาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า บรรยากาศด้านนอก คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ บางตานะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นนะคะ
Boarding.
ส่งเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ เสียวรถชนตุ
That's it.
กลับบ้านกันนะคะ ส่งเข้าอะไรอ่ะ ส่งเข้าเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค let's go home
Chai. Daughter gone, huh?
<laughs> ลูกสาวกลับบ้านแล้วนะคะ Daddy happy
A little bit.
<laughs> ไม่ปวดหัว <laughs> So what's the time now?
It was a Thursday night when
ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่ง แล้ว
By the time we get home, she'll be boarded.
Yeah เวลาเราถึงบ้านก็น่าจะขึ้นเครื่องพอดี
Okay.
เนาะ
Do you want to go through Antrim or do you want to go the way motorway?
I don't mind.
Tell me which way, Red.
I don't mind, babe.
Quick, decide.
Antrim. เอานึกว่า Antrim ไปทางนี้ ก็ถามเนาะว่าจะไปทางไหน ก็ตามใจคนขับอ่ะ ฮะนะเราเป็นคนนั่งเฉยๆ
You call my name, and I will come running, yeah, every day. 24/7, yeah, every day. I Will come running, babe. Every day, yeah, every day, babe. Used to be scared of letting someone get close without the filters, but you see the real me. Since I let you in under my skin, I'm more free than I have ever been.
Thanks for shopping at Tesco.
And days turn into nights.
เรากำลังมาหาซาลาเปานะคะ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนนะคะ เห็นเพื่อนๆโพสต์บอกว่าที่เนี่ยมันมีขายนะคะ เข้าไปดูแล้วไม่มีอ่ะ น่าเสียดาย ไม่น่าจะมีแบบเป็นบางสาขานะคะ เข้าไปดูแล้วนะคะ เสียดายนะคะ เพื่อนๆในเพจบอกมาว่ามันมีซาลาเปานะ ยี่ห้อเนี้ย ลองไปหามาชิมดูนะคะ เพราะว่าไส้มันอะจะเหมือนซาลาเปาของเมืองไทยนะคะ แต่เราก็คิดว่ามันน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร แต่ละสาขาก็อาจจะไม่มีนะคะ เราก็เลยได้บิสกิตนะคะ คุณผู้ชายเขาอยากเพิ่มความอ้วนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ